โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะครับ เข้าดำเนินงานนะครับรื้อถอนนะแล้วก็ติดตั้งชักโครกนะฮะ หน้างานเป็นโรงงานนะฮะเป็นคล้ายๆโรงกลึงนะฮะ ก็ทำการรื้อถอนเปลี่ยนชักโครกนะของเดิมเป็นแบบชักโครกแบบนู้นนะของใหม่เป็นชักโครกชิ้นเดียวของพีมานะพีมาคือในเครือของพอตโต้นะฮะพีมาเป็นเครือของพอตโต้นะฮะเราจะทำการถอดรื้อนะครับ ถอดรื้อโถตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ถอดรื้อมาแล้วหน้างานเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกตัวเก่าออกมานะฮะสภาพหน้างานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่จะสังเกตเห็นได้นะครับว่ามีการผ่าสไลด์ท่อนะฮะแล้วก็ใส่ตัว ท่อเสริมนะฮะซึ่งท่อน้ำทิ้งเนี่ยน่าจะประมาณที่สองนิ้วครึ่งนะฮะซึ่งจะผิดมาตรฐานที่สี่นิ้วนะฮะโอเคพอมีการผ่าซ่องตรงนี้เสร็จนะสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือเสริมท่อ พี วี ซี แบบนี้เข้าไปนะฮะแล้วก็ให้มันเหลือแค่รูท่ออ่า พี วี ซี สี่นิ้วนะฮะแล้วก็ปิดช่องด้านหลังให้มิดนะฮะเพื่อที่จะป้องกันเรื่องอ่ากลิ่นแมลงแล้วก็อ่าน้ำรั่วซึมขอบโถนะโอเคเคสนี้ก็ไม่มีไม่น่าจะมีปัญหานะฮะน่าจะจบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตอนที่เราแก้ไขหน้างานแล้วก็ตอนเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนยังไงกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารู้ปัญหาแล้วนะฮะแล้วก็ทำการแก้ไขหน้างาน ด้วยการปิดช่องปิดอะไรเรียบร้อยนะฮะหน้างานที่ถูกต้องและมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือแบบนี้เห็นไหมฮะจะสังเกตว่าเราจะเสริมท่อ พี วี ซี สี่ นิ้วชั้นความหนาที่ แปดจุดห้า เข้าไปลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ให้ท่อเนี่ยเสมอกับพื้นกระเบื้องนะครับแล้วก็ ปิดช่องว่าง ที่มันเว้ามันว่างอยู่ตั้งแต่ตอนแรกปิดช่องว่างให้หมดด้วยปูน ปูนยาแนวสีขาวนะเพราะมันง่ายกับการหานะฮะก็ใช้ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับปูนยาแนวสีขาวปิดช่องให้มิดลักษณะแบบนี้แล้วก็ให้มันเหลือแค่รูท่อสี่นิ้วสำหรับรับ เดือยเซรามิกชักโครกนะฮะแล้วก็ความสำคัญอีกอย่างก็คืออุปกรณ์หน้าแปลนนะฮะตัวกันรั่วกันซึมกันกลิ่นอันนี้มีความสำคัญจะต้องใส่นะฮะพอเราได้ท่อลักษณะแบบนี้เสร็จสิ่งที่เราต้องทำก็คือนี่นะฮะใส่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปแบบนี้นะครับมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ ความสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือการวางชักโครกนะฮะเราจะต้องวางให้เดือยเซรามิกเนี่ยตรง center แบบนี้นะฮะอย่าขี่หน้าขี่หลังอย่าขี่ซ้ายขี่ขวานะพอวางตรงท่อเสร็จก็จะได้หน้างานลักษณะแบบนี้ก็เก็บขอบยาแนวทดสอบการปัดก็ใช้งานได้ปกตินะฮะโอเคถ้าหน้างานลักษณะแบบนี้จบปัญหาเรื่อง น้ำรั่วซึมขอบโถเรื่องกลิ่นเหม็นกลิ่นย้อนกลับเรื่องแมลงอ่ะจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับโอเคก็เรียบร้อยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวยงามครับ